ในแบบฝึกหัดที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อเราทำบันทึกข้อมูลเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะสร้างฟอร์มรายละเอียดขึ้นมาครับ โดยเราจะไปที่โปรเจกต์ Add Form เลือกฟอร์ม เลือก Open แล้วก็ตั้งชื่อครับ frm รายละเอียดก็คือ detail d e t a I l แล้วก็ detail name ครับ แล้วใส่สีพื้นหลังก็เหมือนเดิมครับ สีสบายตาดี แล้วก็ตรงแคปชั่นนะครับ ก็พิมพ์ว่ารายละเอียด ชื่อ สกุล เสร็จแล้วไอคอน ไอคอนเราก็เปลี่ยนครับ กราฟิก ไอคอน อันนี้เป็นลูกโลกแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ครับ Windows State ให้เป็น Maximize เรียบร้อยแล้วเราก็ขยาย ในหน้าฟอร์มนี้นะครับ เดี๋ยวเซฟก่อน บันทึกก่อน ชื่อฟอร์ม Detail Name ในหน้านี้นะครับ เราจะสร้างให้เห็นรายละเอียดเพื่อออกเป็นรายงาน เพราะนั้นเรา Copy นี่ครับ Copy Data Grid ในนี้มาเลยจะได้ไม่ต้องทำใหม่ครับ อ้าว ทำไมไม่ออก Copy เพจวาง อืม เอาให้จัดกลางครับ แล้วก็ Copy Label นี้มานะครับ ถ้าเรามีอยู่แล้ว เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องพิมพ์ใหม่ครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นรายละเอียด แล้วเราก็ขยายเรียบร้อย เสร็จแล้ว เอ ดี โอ ดี ซี เราก็ก๊อปมาเลยครับ จะได้ไม่ต้องวาดใหม่ เพจว่าง นี่ครับ เสร็จแล้ว เราจะให้มีปุ่มค้นหา แล้วก็ก๊อปมาเลย นี่ปุ่มค้นหา Copy เพจ วาง แล้วเราจะให้มี Text Box เพื่อใส่ชื่อครับ พิมพ์ชื่อแล้วค้นหา แล้วก็วาดเลย ชื่อ text หนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะมีปุ่มรายงาน ปุ่มรายงานเรา เอาสีอะไรดี อ่ะ สีนี้แล้วกัน เอาสีอะไรดี ไม่ใช่ไม่เหมือน อ่ะ ปุ่มรายงานเอาสีแสดแล้วกันครับ Copy เพจ เดี๋ยวเราก๊อปมาก่อนครับไปตั้งชื่อ อืม แล้วดู แล้วปุ่ม อ๋อ ปุ่ม exit ยังไม่มีครับ แล้วทีนี้ เมื่อเราก๊อปได้แล้ว เราก็ก๊อป form load ครับ form load จากนี่มา อืม form load เดี๋ยวนะครับ ให้เป็น form load แล้วก็เพจวางนะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่เอา เราตัดออกซะ เอา form load ก่อน นี่ แล้วทีนี้นะครับ ตัว Data Grid เราก็ไป Data Source เอ โอ ดี ซี ครับ อืม ถูกต้อง อ่า ทีนี้เราลองทดลองนะครับ ปิดอันนี้นะ เราทดลองโดยการเปลี่ยน Startup ให้เป็น Form Detail Name แล้วก็ลองดูครับ เห็นไหมครับ จะมีรายชื่อนักเรียนเข้ามานี้แล้ว เดี๋ยวเราก็ตกแต่ง แล้วก็ค้นหานะครับ ตรงนี้ แล้วจะมี ตรงนี้ก็เป็นรายงาน แล้วก็อะไรนะ ปุ่มปรับนะครับ เออ เรายังไม่เอาปุ่มปรับมานะครับ ปรับข้อมูล แล้วผมปรับข้อมูลมาก่อน Copy Paste ปรับข้อมูลไว้ล่างเลย อันนี้จะปรับให้เป็นรายงาน ก็เปลี่ยนเป็น Report นะครับ และตรงนี้ภาษาไทยก็เป็นรายงาน ตรงนี้ Sim Research ถูกต้องค้นหา อันนี้ปรับข้อมูล Refresh ถูกต้องนะครับ เอาแล้วครับ ครบแล้ว นี่ก็เป็นการสร้างฟอร์มนะครับ รายละเอียดข้อมูล เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งโค้ดกันครับ